นิสัยของคนเกิดในราศีกันย์ 23 สิงหาคม ถึง 22 กันยายน รักความเป็นระเบียบ คนราศีกันย์เป็นคนเจ้าระเบียบชอบการจัดการสิ่งต่างๆ อย่างมีระบบ มีความสามารถในการจัดการรายละเอียดและงานที่ต้องใช้ความประณีตได้ดี ช่างคิดและวิเคราะห์ ราศีกันย์มีความสามารถในการคิดและวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างลึกซึ้ง พวกเขามักจะมองเห็นรายละเอียดเล็กๆที่คนอื่นอาจมองข้ามไป ราศีกันย์จะใช้ตรรกะและเหตุผลในการตัดสินใจมากกว่าใช้อารมณ์ ขยันและมุ่งมั่น คนเกิดในราศีนี้มักจะเป็นคนที่ทำงานหนักและทุ่มเท มีความรับผิดชอบสูงและตั้งใจในการทำงานอย่างมาก เอาใจใส่และช่วยเหลือผู้อื่น ราศีกันย์มักมีความห่วงใยและเอาใจใส่ต่อความรู้สึกของคนรอบข้าง ยินดีที่จะช่วยเหลือและให้คำแนะนำกับผู้อื่น โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพและการใช้ชีวิต รักความสมบูรณ์แบบ มักจะมีความคาดหวังสูงทั้งต่อตนเองและผู้อื่น คนราศีกันย์อาจวิจารณ์หรือรู้พูดตรงๆ หากสิ่งที่ตั้งใจไว้ไม่เป็นไปตามแผนหรือผิดมาตรฐานที่ตั้งไว้ หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ